คำเตือน คลิปนี้มีการใช้ภาษาที่รุนแรง และเป็นการแสดงความเห็นส่วนตัวอยู่เยอะมาก โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น คืองี้เว้ยมึง เมื่อเร็วๆเนี้ยเกม Blue Archive อ่ะมันเพิ่งมีมาม่ารสอร่อยมาเว้ย
หมูสับ
ใช่ เป็นรสหมูสับ เฮ้ มาม่าในที่ว่านี้มันหมายถึงเรื่องดราม่าเนี่ยแหละ
อะไรวะ อ๋อ
มันมีเพจเกมเพจข่าวอะไรพวกเนี้ยเขามาแบบเหมือนลงข่าวว่า โอ้ยเกม Blue Archive แย่แล้วจำนวนคนเข้าเกมลดลงยอดเติมน้อยลงในช่วงที่ผ่านมา แล้วทีเนี้ยมันก็มีคนเข้าไปผสมโรงเว้ยบอกว่าเกมช่วงนี้เนื้อเรื่องก็ไม่มีอะไรเลย มีแต่ส่วนเดิมๆซ้ำๆ gameplay ก็ไม่มีอะไรใหม่ น่าเบื่อ ถึงเวลาสิ้นสุดของเกมแล้วมั้งเฮียแม่งเกมตายว่ะไอเขามาเป็นดราม่ากันเรื่องแบบนี้เว้ยซึ่งไอคนพูดอ่ะมึงใจเย็นก่อน เดี๋ยวไปกันทีละเรื่อง เรื่องนี้ที่เขาบอกว่าเกมอ่ะไม่มีอัปเดตจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่นะเว้ยเซิร์ฟเวอร์ global ล่าสุดเพิ่งมีอัปเดตบทอบิดอสมาคืออันนี้คือในส่วนของเนื้อเรื่อง แต่ถามว่าทำไมคนมันถึงเล่นน้อยแล้วก็เติมน้อย เพราะว่าคนเขาไปรอตอน สามจุดห้า ปีเว้ยของเซิร์ฟ global อ่ะอีกไม่นานแต่มันจะมีตู้ limit สามจุดห้า ปีมา เป็นตู้ลุงโฮเอาจริง
เขาเป็นลุงโฮคอมแบทในเฮีย
อ่าเออใช่
เออ
กับตู้ของชิโรโกะเทเลอร์ ซึ่งถ้าเป็นตัวกูเลยนะ พอมันจะมีตู้ limit มา กูก็จะดองเพชรเว้ย มีตู้อะไรมาใหม่ ไม่จำเป็นไม่จำเป็น เดี๋ยวเราตู้ limit เอา เพราะว่า limit เกมเนี้ยมัน rate คูณสองด้วย หมายความว่ากูมีโอกาสได้ตัว สาม ดาวหรือ เอส เอส อาร์ เยอะขึ้นในตู้นั้นๆ เพราะฉะนั้นกูก็ดองเพชรไว้เปิดตรงนั้นทีเดียว
เอาจริงๆ spark สองร้อยตู้นี้แม่งยังไงมันก็คุ้มอ่ะ
จริง
คือแบบเผื่อเบี้ยบ้านรายทางมึงได้อะ
ช่วงเนี้ยคนมันก็เลยแบบไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่ ก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะเข้ามาแบบ login รายวันทำอะไรแป๊บๆ แล้วก็ออกก็เข้าใจได้
อืม
ส่วนของเซิร์ฟญี่ปุ่น
โอ้
ช่วงเนี้ยคนก็ไม่ค่อยเปิดกันเยอะ เพราะว่าเขาก็รอ สี่ ปีเหมือนกันเว้ย ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ย
จะจะไล่อยู่แล้วแหละ
จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่นะเว้ย ก็มีเนื้อเรื่องใหม่อยู่นะ
ถ้าเอารวมๆของปีที่แล้วนะเฮียในเรื่องใหม่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะรวมบทอบิดอสเงี้ยไปขยายของเฮียอะไรวะชานไหจริงเออ
อืม
ก็มีเยอะอยู่คือแบบมันดำเนินอะแต่มันไม่ได้ดำเนินแบบเป็นก้อนใหญ่ๆไอ้ก้อนใหญ่มันมีอะเป็นคือไอ้บทอบิดอสนั่นแหละแต่ก็จะมีก้อนแบบย่อยๆไปด้วยแบบเขาเรียกอะไรวะมันทิ้งไว้ตามทางว่าเออเดี๋ยวค่อยเล่นประเด็นนี้ทีหลังไอ้เฮีย
ใช่ อันนี้ต้องขอบคุณมือเขียนบทคนเก่าอ่ะ คือตอนบท final อ่ะเขาเขียนมาได้ดีเกินไปมากเว้ยเขาเอาเนื้อเรื่องอ่ะของอีเวนต์ทุกอีเวนต์อ่ะมาเชื่อมโยงหมดเลยเว้ย ถึงมันจะออกทะเลอ่ะแต่มันก็ยังเป็นส่วนของเนื้อเรื่องอยู่ ก็คือยอมใจอ่ะว่าแบบคนเขียนแม่งคือวางโครงมาแล้วอ่ะว่าให้เนื้อเรื่องมันโยงกันอ่ะอ่ะของญี่ปุ่นเขาเพิ่งผ่านอีเวนต์ชุดนอนมาล่าสุดเลย แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีครบรอบสี่ปีก็คือตอนช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี้ยที่จะถึงก็คือวันที่สิบเก้ากับยี่สิบจริงๆอ่ะเขามีไลฟ์วันที่สิบแปดด้วยเว้ยแต่วันที่สิบแปดอ่ะมันไม่ใช่เนื้อเรื่องนะมันจะเป็นในส่วนของดีเจกับเปิดงานมากกว่า เอาในหน้าเว็บไซต์ของตอนสี่ปีให้ดูเลยอ่ะเขามีงานสามวันแล้วก็มี live stream บน YouTube ด้วย ซึ่งทั้งสามวันเนี้ยเขาก็จะมีเขียนตารางออกมาแล้วว่าในสามวันนี้มีอะไรบ้าง ในวันศุกร์เนี่ยช่วงเวลาสุดท้ายเป็น stage ดีเจ เนื้อหาจริงๆอ่ะที่จะอัปเดตในเกมอ่ะจะอัปเดตตอนวันเสาร์กับวันอาทิตย์กันซะมากกว่า ก็เนี่ยเขามีเขียนไว้อยู่ว่าเป็น fourth Anniversary Special Live Part หนึ่ง Part สอง
ถ้าเอา format แบบของปีที่แล้วอะไอ้วันแรกอะจะเป็นเนื้อหานอกเกมก็แบบ
อืม
ออกกู๊ดออกของไม่ก็แบบเมะซีดีเอสมาขายของอะเออ
เออ
แต่วันอาทิตย์อะวันอาทิตย์น่าจะเป็นเนื้อหาภายในเกมซะส่วนใหญ่วันเสาร์อาจจะมีแต่เป็นแบบ teaser แบบน้ำจิ้มเล็กๆไอ้เหี้ยไม่ได้อาจจะไม่เยอะขนาดนั้น
เออ เฮ้ย
เออ
จริงๆแล้วอ่ะเขามีเขียนรายละเอียดเอาไว้หน่อยนึงนะ ตรงคำอธิบายเขามีเขียนว่าเป็นนอกเกมเว้ยวันแรกอ่ะ ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าวันแรกอาจจะเป็นนอกเกมทั้งหมด แล้วก็วันที่สองเนี่ยจะเป็นภายในเกมทั้งหมดเลยอีกทีนึง เออไหนๆกูพูดถึงเรื่องไลฟ์แล้ว ใน YouTube อ่ะ ถ้าไปดูที่ช่องบัวไคอ่ะ มันจะมีปกไลฟ์อยู่ใช่ป่ะ
เออ
ซึ่งมันมีคนเห็นปกไลฟ์อ่ะ แล้วเขาก็แบบงองแงเว้ย เขางองแงว่าโอ๊ยเกมคงไม่มีอะไรอัปเดตสินะ ไม่มีเหตุผลให้อยู่เล่นต่อแล้ว โอ๊ยไม่มีตัวใหม่มาเลยเนี่ย ดูหน้าปกดิ จะคาดหวังอะไรกับ ซี อาร์ วะ
เขาน้อยใจหรือเปล่าเขาพูดงั้น
เออ น้อยใจอะ
ก็อาจจะเป็นแฟนคลับ ซี อาร์ ก็ได้นะเว้ย
เออ
ไม่รู้
แบบเกมเชี่ยเนี้ย
เออ
หน้าปกเนี่ย คาดหวังอะไรไม่ได้เลย ปกไลท์ทุกอัน คืออะไร
คือปกไลฟ์ไม่เหมือนทำมาเป็นแบบ accommodate เฉยๆว่าเออแม่งมีนะมึงดูอย่างไอ้ข้างล่างอะมึงเห็นว่าไอ้ไลฟ์ฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูใบไม้ร่วงว่านั่นน่ะนั่นน่ะ
เออ
ไหนไอ้เหี้ยไหนคาสุสะชุดซันเดสกูอะคาโยโกะชุดซันเดสกูอะ ไหนไอ้สัตว์
ไม่ใช่แค่นั้นนะเว้ย นักพากย์เนี่ย อย่างเกมบางเกมเนี่ย เวลาเข้านักพากย์หรือคนที่พากย์ตัวละครตัวนั้นๆเนี่ยมาขึ้นไลฟ์เนี่ย มันก็คือมีความคาดหวังได้ใช่ป่ะว่าแบบ เฮ้ย นักพากย์คนนี้มา ตัวนี้ก็อาจจะมีชุดใหม่ อาจจะมีตัวละครเกี่ยวกับของโรงเรียนนี้มาหรือเปล่า กับเกมนี้เหรอ บางทีก็ไม่ใช่อะแม่งก็คือแบบว่านักพากย์ใครว่างก็คือมึงมาขึ้นเวทีได้เลยอะไรแบบเนี้ย หรือเมื่อกี้ตอนที่พูดถึงเรื่องปกไลฟ์ใช่ป่ะบอกว่าเฮ้ยมันมีคนไม่โผล่มาเลยคงไม่มาแน่ ถ้าจะอ้างว่าเฮ้ยคุณในวิดีโอตัวอย่างสี่ปีอ่ะมันก็ไม่มีคนนู้นคนนั้นคนนี้อ่ะอย่างแบบกูดูไปรอบสองรอบแล้วไอ พี วี อันนี้เนี่ยมันเป็น พี วี อีเวนต์ของงานครบรอบสี่ปีที่เขากำลังจะจัดออฟไลน์อ่ะไม่มี เซ อาร์ แล้วก็ไม่มีลิโอด้วย
ก็คือไม่ได้บอกอะไรมึงหรอกก็แค่กูจะบอกว่ากูจะจัดงาน
แล้วก็คือว่าจะตีโพยตีพายว่าเฮ้ยไม่ไม่โผล่มาเลยคนอื่นๆเขาก็มากันหมดเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยบางคนที่แบบไม่ได้มีในเนื้อเรื่องเท่าไหร่ก็ยังมาเงี้ยเนี่ยชูโรสเนี่ยไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยแม่งโผล่มาเฉยเลยเงี้ยเด็กเคียสองตัวแม่งยังโผล่มาเงี้ยก็คาดหวังได้ว่าแม่งจะมางี้หรอกับเกมนี้ไม่ใช่นะอะไรก็เกิดขึ้นได้อะแบบคือและอย่างหนึ่งนะอันเนี้ยมันเป็น พี วี งานอีเวนต์เว้ยคือมันหมายความว่ามันเป็น พี วี ที่ทำมาพิเศษเพื่องานอีเวนต์สี่ปีอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักสิ่งที่เกมเนี้ยเรียกกันว่า main พี วี พี วี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่จุดห้า อะไรพวกเนี้ยคิดว่าวันงานสี่ปีอ่ะจะมี พี วี หก ออกมาเขาน่าจะปล่อยของหกมาแหละเพื่อที่จะเป็นเหมือนกึ่งๆบอกว่าปีนี้จะมีอีเวนต์ใหญ่ๆอะไรบ้างเงี้ยแต่ก็มันก็คาดเดาอะไรไม่ได้อีกเพราะว่าอีเวนต์ที่ออกมามันก็คือเป็นอีเวนต์ใหญ่ๆที่เขาประกาศอะไรมันก็จะมีบางอีเวนต์ที่เขาก็จะแบบอยู่ดีๆก็งอกมาเงี้ยอย่างอีเวนต์ว่ายน้ำคันนาใน พี วี สี่ อ่ะก็ไม่มีนะเว้ยอีเวนต์ว่ายน้ำที่อยู่ในพีวีสี่
เขาไม่เคยมีบอกมาก่อนใช่ไหม
อ่ะ ใช่ใช่ใช่ไม่มีบอกมาก่อนอีเวนต์ว่ายน้ำที่อยู่ใน พี วี สี่ อ่ะมันเป็นอีเวนต์ว่ายน้ำของซาอุริและไออันที่ช็อกมากอ่ะคืออีเวนต์ชังไห่จริง <laughs> อันนี้ก็ไม่มีใน พี วี แม่งอยู่ดีๆ บทจะมากูก็มา
ก็กด safety button
จริง คือเกมเนี้ยถ้าจะเจ๊งอะเจ๊งยากด้วยแหละ เพราะว่าเขาเพิ่งกด Safety Button ไปเว้ย Safety Button ที่ว่าก็คือไอเนี่ย ไอคิซากิอะเดี๋ยวย้อนกลับไปข้อก่อนหน้าเมื่อกี้อีกรอบก่อน ที่พูดมาก่อนหน้านี้ก็คือมีเรื่องผู้เล่นหายยอดเติมลดใช่ป่ะ เนื้อเรื่องที่ไม่ค่อยอัปเดต
อะฮะ
มีบางคนก็บอกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันวนซ้ำเว้ย
ต้องเอาของเก่ามา rerun บ้างของใหม่อย่างเดียวแล้วเกิดไม่มี rerun event เก่าแล้วไงเหี้ยคนที่มาเล่นไม่ทันคือแบบไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนั้นน่ะ
ก็ ก็จะปล่อยเขาไปอย่างงั้นไปเลยเหรอ?
เออ ถ้าอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นเรื่องที่ควรทำนะ เกิดมันมีของแจกอะไรในอีเวนต์นั้นๆน่ะ ผู้เล่นใหม่อ่ะเขาก็จะได้มีโอกาสได้รับของที่เขาไม่ได้เคยได้มา เพิ่งมาเล่นทีหลังอ่ะ
อย่างตัวแจกในอิเวนต์ อย่างเงี้ย เออที่เขายังไม่เคยเล่นอิเวนต์มาก่อน
อืม
ก็ให้เขาได้หน่อยเถอะ
ใช่ มันก็เป็นช่วงพักด้วยแหละ ทำให้ผู้เล่นก็ได้ได้พักทั้งแบบส่วนของเนื้อเรื่องแล้วก็ส่วนของกาชาที่จะได้เปิด มันเป็นประโยชน์กับทีมพัฒนาด้วยนะ ทีมพัฒนาเขาจะได้เอาเวลาไปพัฒนาเนื้อเรื่องถัดใหม่
จะได้ไม่ต้องรีบแบบ rush ทำ
เออ
เข็นแต่ของใหม่ๆไอ้เหี้ย
ทำเกมนะเว้ย เขาไม่ได้ทำกันบ้านส่งครูหน้าเสาธงนะเว้ย
ทีนี้ปัญหามันก็จะตามมาเว้ยพอมึงเข็นคอนเทนต์ไปแบบเยอะเกินไปคอนเทนต์มันก็จะล้นเว้ยคนก็แบบกูจะเล่นกูต้องทำอะไรแล้วกูต้องเล่นอะไรก่อน
อันนี้ก็คือความเห็นของกูอะนะ คือกูก็คิดว่าเขาให้เขาพักบ้างเหอะ เนื้อเรื่องรีลง rerun เนี่ย อ่ะ เนื้อเรื่องวนซ้ำไปแล้ว มีไอ้นี่ เขาบอกว่า gameplay อะไม่มีอะไรใหม่ จริงๆก็ใช่ เกมเนี้ย gameplay มันไม่ว้าวเว้ย
มันว่ามัน fix ตายตัวอยู่แล้วมากกว่าเพราะบอล
อืม
fix ตายตัวมันก็เลยต้องถามว่าเออ gameplay มึง fix ใช่ไหมแต่ทีนี้มึงจะทำยังไงให้มันออกมาน่าสนใจมันก็ต้องไปดูที่ตรง story แทนมึงดูอย่างของปีที่แล้ว story ที่ทำอะงานอะไรวะปาร์ตี้เกน่าไงเออนั่นแหละ
อืม อ๋อ เออ อันนั้น
ก็คือเล่าก็คือเล่า story แบบอีกแบบหนึ่งแต่
อันนั้นดีจริง
combat มันก็ยังเหมือนเดิม
เป็นรูปแบบ gameplay ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ แต่ถ้าเป็น gameplay ที่เป็น combat ใหม่อะมันก็มีนะเว้ย เซตไง
เป็นแต่ของ global ยังไม่เข้ามาชกหมา
ชกหมายังไม่เข้าใช่ ไอเซตเนี่ยถือว่าเป็นระบบใหม่นะ เพราะว่าปกติเกมเนี่ยที่สู้ลงสนามมาสี่คน แล้วก็เป็น support อยู่ข้างหลังสองคน พอเป็นเซตเนี่ยมันกลายเป็นสิบคน แล้วก็ support ข้างหลังสี่ คล้ายๆ Guild Wars แต่ไม่ใช่ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ guild guild เกมนี้แม่งกลายเป็นแค่เนี่ยอะไรวะ
สภากาแฟ
เออเป็นสภากาแฟนั่งคุยกันเฉยๆแล้วก็แบบเฮ้ยมึงมีตัวอะไรให้ยืมวะยืมหน่อยดิอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าในอนาคตอะถ้าเขามี guild war อะ
ซึ่งก็อย่าเลย
ด้วยความที่ว่าพวกเราอะไปเล่นเกมที่เวลามี guild war เงี้ยมันวุ่นวายอะพอเกมมันเหมือนเริ่มตันอะเขาก็เลยอัปเดตเนื้อหาระบบตอนสู้บอส guild war มาเพิ่มแทนเงี้ยแล้วพอสู้บอสไปเรื่อยๆอะบอสแม่งก็เริ่มจากแบบบอสเลือดเยอะบอสกันกายภาพบอสกันเวทตอนนี้หลังๆมาก็คือว่าเหมือนมึงนั่งเปิดหนังสือ
เหี้ย
thesis อะมึงเอาหนังสือวิจัยมาวางอะแล้วก็เปิดดูว่าบอสจะตีอะไร
คือ คือกูขอร้องไอ้เหี้ยไปถึงขั้นนั้นเลยเหี้ย
ถ้า gameplay อัปเดตมาแล้วกลายเป็นแบบนั้นนะกูก็ไม่เอานะใช่มันมีอะไรทำเยอะเพราะว่าเวลาเราตีบอสเนี่ยเราจะต้องมานั่งคิดว่า บอสเนี่ยมันจะต้องทำอะไรโอ้โหมันต้องมานั่งวิจัยทำอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ผมที่เป็นผู้เล่นสาย casual เจองี้ไปอ่ะกูโยนทุกวันนี้กูยังเล่นเซตไม่จบเลยจริงๆแล้วเซตอ่ะมันรีมาหลายรอบแล้วเว้ย
อย่างเงี้ย
กูก็ไม่ได้เล่นไอ้ตรงส่วนของ gameplay น่าเบื่อเนี่ยมันยังมีบางเกมนะเว้ย gameplay แม่งไม่ต่างจากเดิมเลยนะทุกวันนี้กูยังอยากรู้เหมือนกันว่าเกมแม่งรอดมาได้ไงขึ้น
นะ
เฮีย
ต้นด้วยตัว K อ่ะ
เฮียอะไรจะทำปุราสัตว์เกมเคสัตว์
ไอเกมนั้นนะแม่งไม่เปลี่ยนอะไรเลยจริงๆนะเว้ยถ้าจะมีพูดรายละเอียดของเกมนั้นอะไปพูดถึงคลิปอื่นแยกออกไปอีกทีนึงเพราะเกมนั้นเรื่องเยอะมีเรื่องเล่าเยอะส่วนตัวกูว่าเกมกาชาอย่างเงี้ยมันจะมีช่วงขาขึ้นขาลงอยู่แล้วเว้ยพอช่วงใกล้ครบรอบปีเงี้ยผู้เล่นก็จะลดลงไปเพราะว่าหนึ่งมันเบื่อใช่เขาก็ไปรอไปทำอย่างอื่นรอไปเล่นเกมอื่นรอก็ได้ระยะเวลา gameplay ของ Blue Archive อ่ะต่อการเล่นครั้งหนึ่งมันแค่สิบถึงสิบห้านาทีเองเว้ยไม่ได้จำเป็นว่าจะต้อง stay อยู่กับมันนานๆตลอดทั้งวันคือขอแค่คุณเข้ามา login เล่น quest ประจำวันตึ๊บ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 เสร็จออกหรือไปทำอย่างอื่นก็ได้ถ้าจะฟาร์มก็คือคือกดปุ่ม skip ฆ่าหมดเลยกูใช้ energy จี้หมดละจบนอน easy ถ้าเล่นสาย chill ก็เล่นชิลๆได้ไม่มีปัญหาอะไรเอาจริงๆอ่ะเกมพอมันลงไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันมีตู้กาชาที่มันน่าสนใจจริงๆอ่ะเดี๋ยวคนเขาเข้ากลับมาเหมือนกับไอเกมไอเกมเกมนึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเฟสอะไรเนี่ยที่หนึ่ง store แค่หน้าปากซอยอะครับแต่อยู่บน store เป็นที่หนึ่งตลอดไม่ได้นะครับไอ้ที่บอกขาขึ้นขาลงกูจำได้ว่าเหมือนแบบบางทีไม่มีคนแบบไปดูว่าอะไรวะหุ้นร่วงไอ้สัส
อ๋อ
คือขอโทษนะพี่ตลาดหุ้นอ่ะมันก็เพิ่งมีขึ้นมีลงเป็นมันเป็นปกติอยู่แล้วแล้วก็ไอ้ของปีที่แล้วที่บอกว่าแม่งร่วงหนักๆก็ตอนที่แบบว่าอะไรปะเทียประกาศโปรเจกต์ เค วี อ่ะเออ
อ่า
อ่ะน่าเป็นปัญหาภายในบริษัทจริงซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเกิดที่อะไรขึ้นคือเราก็เป็นคนตาดำๆนั่งอยู่ตรงนี้แต่เพราะอย่างนั้นน่ะถ้าเราดูอ่ะเราจะรู้เลยว่าแบบงานมัน drop จริงของช่วงหลังๆปีที่แล้วประมาณ คิว สอง เป็นต้นไปอ่ะ คิว สอง เข้า คิว สาม อ่ะอันนั้นน่ะ drop งานภาพอะไรพวกนั้นน่ะ drop
อ่า
ถ้าเห็นชัดๆก็แก๊งเบาหวานหลังเลิกเรียนอันนี้ก็พูดถึงงาน art ไปเลยเดียวนะรู้สึกว่าคุณภาพอ่ะ drop อีเวนต์ว่ายน้ำของอาเลียสแล้วก็อันนั้นอ่ะ
ไอ art drop
อีเวนต์ชางไห่
อ๋อมึงหมายถึงว่า
ชางไห่ชางไห่ part แรกอันเนี้ยก็เป็นอีกเรื่องนึงว่าฝั่งนู้นอ่ะเขาให้ผ่านก็หมายความว่าเออมันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบผ่านได้ของเขาในความรู้สึกกูนะคือกูรู้สึกว่าเออมัน drop จริงๆถ้าเกิดว่าดูแบบงานแบบที่เขาทำมาแรกๆถ้าอย่างต้นปีเงี้ยอันนี้มันก็เป็นแบบว่างาน drop พอรับงานซ้อนเป็นเรื่องปกติแต่พอเป็นงั้นน่ะพอเขาไปทำฝั่งโปรเจกต์ เค วี แล้วก็มีเรื่องอะไรกันก็เฮียตาม step ทีนี้ถ้าถ้าที่สังเกตได้คือหลังจากอีเวนต์นั้นมาก็คือแบบพยายามเปลี่ยนตัวนักวาดหมดเลย
อืม
แล้วพยายามเข็นของเก่าๆให้ออกไปให้หมดก่อน
เออแล้วก็ปุ่ม save button อีกอันหนึ่งของบัวไคนะเขาก็ใช้ไปแล้วเหมือนกันก็คือแม่งกด rerun ฮินะชุดเดทแบบงงๆเลยเว้ย
เออ
จริงๆแล้วอ่ะปกติเวลาเกมเขา rerun เนี่ยเขาจะ rerun ก็ต่อเมื่อแบบมันครบปีแล้วอ่ะอย่างของเกมบัวไคเนี่ยปกติพอมันผ่านไปหนึ่งปีเงี้ยอีเวนต์ไหนที่มันผ่านไปหนึ่งปีแล้วพอขึ้นปีถัดมาเขาก็จะ rerun อีเวนต์แต่ไอของอีเวนต์ฮินะเนี่ยมันยังไม่ครบปีเลยนะแม่ง rerun ละคือถือว่า rerun เร็วมาก
จะถามว่าคนเปิดไหมเปิดไอ้สัตว์
ต้องเปิด เพราะเอาตัวอะไรเข้าเอาจีอากิกับซาสึกิมามันเป็นตัวที่เอาจริงๆคนเขารอกันนานแล้วนะจีอากิกับซาสึกิอ่ะ
ฮีนะ เออ safety button แต่ว่าเรื่องงาน art อื่นๆก็มึงดูอย่างมารีไอดอลอ่ะเอออันนั้นก็กลับมาคงเส้นคงวาเริ่มมาดีขึ้นหน่อยแล้ว
อืมอันเนี้ยเนี่ยก็คือดราม่าทั้งหมดมันหลักๆมันมีแค่นี้เองเว้ยคือคนเขาแบบเขากลัวว่าเกมจะแตกกันแค่นั้นแหละ
ซึ่งจริงๆไม่แตกหรอก
เกมแตกบ้าอะไรแม่งจัด offline event สามวันอะ
ถ้าเกมแตก
สามวันเลยนะเว้ย
ถ้าเกมจะแตกดูสัญญาณง่ายๆเลยเฮียคอนเทนต์แบบไม่อัปเดตนานๆแล้วก็แบบเฮีย official ก็ไม่มีอะไรนานๆเฮีย rerun ก็ไม่มีนะหรือหรือไม่ก็มีแบบ rerun เก่าๆอย่างเดียวไม่มีของใหม่เลย
ของโบไคเขาจะมาเรื่อยๆนะบางคนอาจจะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยมันไม่มีของใหม่มานานแล้วแต่จริงๆไม่ใช่นะถ้าของญี่ปุ่นอย่างที่บอกไปเพิ่งผ่านชุดนอนมาเซิร์ฟ global มีเรื่องมาใหม่อยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะเรื่องแบบนี้มันจะไม่มีปัญหาเลยเว้ยถ้าเราแบบใจเย็นๆแล้วดูเนี่ยอย่างที่จินบอกมาว่าถ้าเกมมันจะไปแล้วจริงๆอะดูสัญญาณง่ายๆก็คือดูแบบดู Official ไม่โพสอะไรเลยแล้วก็ไม่มีอัปเดตอะไรนานๆในความหมายนานๆที่ว่านี้ก็คือมากกว่าสองเดือนไหม
ประมาณไอ้นี่ สามถึงสี่ เดือน
อืมคือ
ถ้าเกิดยังไม่มีอะไรใหม่โผล่มาก็นั่นแหละ เริ่มเป็นสัญญาณแล้ว
แต่เกมนี้ก็คือมีทุกเดือนนะถ้าสังเกตดีๆอ่ะอีเวนต์ใหม่เกมนี้จะมีทุกเดือนส่วน rerun ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เขาทำอยู่แล้วเกมนี้เจ๊งยากกูบอกเลย
มันจะเจ๊งก็เจ๊งได้เฮียมันก็ต้องมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ตอนนี้ก็น่าจะยัง
ตอนนี้ยังแหละ
ใดๆก็แล้วแต่มันเป็นเกมกาชาคือถ้าเกิดมึงคิดว่าเป็นชายหนุ่มแต่งสวยหล่อแล้วก็เสียงพากย์อย่างเดียวเรามาขายอ่ะบางทีมันไม่ได้ขายได้เสมอไปคือตลาดตอนนี้แม่งมีอย่างนั้นอ่ะเยอะมากเยอะเกินไป
อืม พอมันมีเยอะเกินไปไงคนเติมแม่งก็เติมกันไม่ไหวอีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าเรามีข้อ concern เกี่ยวกับเรื่อง gameplay อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบสอบถามให้ทำอยู่แล้วก็เราก็ไปทำแบบสอบถามก็ได้ให้คำแนะนำไปทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเวลาเกิดเรื่องอะไรแบบเนี้ยให้เราอ่ะใจเย็นๆกันก่อนแล้วก็ให้ใช้อวัยวะที่อยู่ส่วนบนสุดของร่างกายในการคิดวิเคราะห์และแยกแยะสารที่ได้รับมากันด้วยไม่ใช่แบบ
จริง ผม
เอ อาร์ เอ อาร์ มาเฮ้ยเฮียเกมเจ๊ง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 ไอ้สัตว์มึงใจเย็นใจเย็นกันก่อน
ไม่เหมือนพวกกูไอ้เหี้ยปีที่แล้วนั่งดูของเฟสมึงเอาอะไรมาออกบ้างโอ้ยเหี้ยเกมเนี่ยเจ๊งแล้วเหี้ยเข็นตัวละครค่ายไทยมูลมาจะหมดเลย
<laughs>
แม่งก็ยังไม่เจ๊งเลยเหี้ย กูก็แย่งมันเจ๊งอยู่เลย
โอ้ยเอ้ยพูดแล้วนึกถึงเกมเคเลยสัตว์แม่งแม่งควรเจ๊งได้ตั้งนานแล้วแม่งยังไม่เจ๊งเลยอ่ะเกมนั้นแม่งมันอัปเดตเรื่อยๆแหละมันก็มีอีเวนต์มีอะไรมาแต่ก็คือแบบรูปแบบ gameplay มึงก็เหมือนเดิมอ่ะมึงแค่เปลี่ยนเรือเล่นอ่ะไอ้เหี้ยโอเคกูไม่พูดถึงแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวยาวแม่งทำอย่างนี้มาสิบปีนะเว้ย
กู เล่นตั้งแต่ช่วงมสองมสามนี่กูจบปีสี่มากี่ปีแล้วว่าสองสามปีหรือสี่แล้วกูก็ไม่รู้แม่งยังไม่ตายเลยเหี้ยแต่แม่ง literally on life support ไอ้สัตว์
เออทุกวันนี้คือยังมีคนเล่นอยู่ถึงคนที่เล่นอยู่จะอยู่แค่ในเกาะก็ตามจริงๆแล้วมาม่ามันมีแค่นี้แหละส่วนตัวกูมองว่ามันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยอะแต่แบบเราเอาใจไปใส่กันมากเกินไปเว้ยถ้าเรา assume ว่าเราคือคนที่ชอบเล่นเกมนี้จริงๆเราก็เล่นเขาต่อไปคือทำไมอะพอเกมจะตายแล้วคือแบบเฮ้ยขายดีขายดีขายดีอย่างงี้เหรอ เนี่ยหลักๆก็มีประมาณนี้กับมาม่ารสบัวไข่ ก่อนไปเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะมีไลฟ์ดู reaction ตอนวันเสาร์ที่สิบแปดกับวันอาทิตย์ที่สิบเก้าด้วยเดี๋ยวมาดู
พวกเราเหรอ
ใช่
พวกเราเป็น
พวกเราอาจจะมีแปลช่วงที่เขาพูดถึงบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แปลอะไรมากเพราะว่าฟังได้แต่แปลไม่ได้ ไม่เก่งญี่ปุ่นครับแต่ reaction ตอนที่มีอะไรออกมาบอกเลยว่าไปสุดประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
เออ
สวัสดีฮะ
เจอกันใหม่
สวัสดีครับ
เออ
ครับ
จบยัง?